ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Legend Shop บริการทางร้านก็จะมีบริการขายไก่ตัน บริการกดผลปีศาจถาวร แล้วก็มีบริการกด game pass ใน map Blox Fruits อีกด้วย มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าฮะแล้วในคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นคลิปวิดีโอที่หลาย ๆ คนรอคอยให้ผมทำอยู่นะ คลิปวิดีโอนี้ก็คือผมก็จะมารีวิวอ่าโหมดของกัปตันอเมริกานะครับทุกคนในที่สุดผมก็ได้ ไอ ดี มารีวิวให้ทุกคนดูนะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆเขามากๆเลยนะครับ นี่เลยทุกคนโหมดของกัปตันอเมริกานะครับก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่หนึ่งทับห้าร้อยเลยนะทุกคน หนึ่งทับห้าร้อยลองคิดดูดิทุกคนขนาดสุ่มเนตรนะครับสุ่มเนตรยังแบบว่าหนึ่งทับสองร้อยยังแบบว่าอ่าตาแห้งกันเลยนะ แบบเกลือแบบเค็มเป็นมหาสมุทรเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยหนึ่งทับห้าร้อยทุกคนลองคิดดูดิ แบบรีเซิร์ฟกันหารัวๆยังไม่เจอเลยนะ โอเคฮะทุกคนคือว่าผมก็จะมาบอกจุดเกิดของมันกันเลยดีกว่าครับ จุดเกิดของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่เมืองโอบิลิสนะครับ เมืองที่ผมอยู่ตอนนี้เลยนะ นี่นี่เลยเมืองนี้เลยนะทุกคนเออเมืองนี้มันก็จะวิ่งแล้วงงๆหน่อยนะครับ คือผมอยากแนะนำทุกคนนะครับ อันแรกเลยอันดับที่หนึ่งให้ทุกคนขึ้นที่สูงพอทุกคนขึ้นที่สูงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ทุกคนนะครับพยายามบินตามต้นไม้นะ แล้วก็หาตึกนี้นะครับ ตึกของโฮคังเงะนะทุกคน ตึกของโฮคังเงะหมู่บ้านหินนะ มันก็จะมีรูปมืออยู่ด้วยนะทุกคน สัญลักษณ์ก็คือรูปมือนะครับ ให้ทุกคนสังเกตได้นะ ถ้าทุกคนไม่เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวทุกเดี๋ยวผมจะบินไปที่อื่นให้ทุกคนดูนะปึ๊บ นี่นะครับ ผมบินมาตรงนี้ใช่ไหมพอเวลาแบบเรามองผ่านๆนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์รูปมือนะ มันจะขึ้นตลอดเลยนะทุกคน นั่นก็คือตึกของโฮคังเงะหมู่บ้านโอบิลิสนะ นี่เลย ก็ให้ทุกคนนะครับขึ้นหมู่ขึ้นต้นไม้มาปึ๊บ พอขึ้นต้นไม้มาแล้วใช่ไหมครับอ่าพอเราเจอกับอันนี้แล้วใช่ไหมก็ให้ทุกคนนะครับ บินมาตรงนี้นะทุกคน นี่เลยบินมาข้างๆนะครับ บินมาตรงหินตรงนี้ พอมาหินตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมให้ทุกคนวิ่งลงมาเลยครับ วิ่งลงมาเลยปึ๊บอ่าฮะเราก็จะเจอกับต้นไม้ต้นนี้นะทุกคน นี่เลยของมันก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่นี่ทุกคนตรงนี้เลยตรงนี้เลย ทุกคนงงไหมทุกคนก็ไม่น่าจะงงนะครับ ก็บินตามผมได้เลยนะ คือให้ทุกคนหาตึกโฮคาเงะให้เจอ แล้วก็มาหลังอ่าหลังตึกนะทุกคนแล้วก็มาข้างล่างนะครับ ทุกคนก็จะเจอกับคาถานะ นี่เลยตรงนี้เลยนะครับ โอเคฮะทุกคนต่อมาเราก็มาอยู่ในช่วงของการรีวิวนะฮะทุกคนอันนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือน้องๆ เอฟ ซี ของผมเองอะอ่ะฮะทุกคนก็ดูชื่อกันได้นะครับ อาจจะแบบว่าเจอเพื่อนตัวเองในนี้ก็ได้นะอ่าทุกคนดูชื่อไว้ชัดๆนะครับ นี่เลย ก็อาจจะเจอเพื่อนของเราอยู่ในคลิปนี้ก็ได้นะทุกคน <laughs> ฮ่าโอเคฮะ ใครที่อยากออกคลิปกับผมนะครับ ก็สามารถมาได้ทุกเมื่อเลยนะ คือผมอยากได้น้องๆ เอฟ ซี มาออกคลิปกันเยอะๆเลย นี่นี่ทุกคนมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งคน มากันเยอะๆเลย มากันเยอะๆเลย นี่ โอ้โห มากันเพียบเลย เอฟ ซี ผม โอเคฮะ อ่า เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวโหมดของกัปตันให้ทุกคนดูกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ นี่ โอเคฮะ เดี๋ยวผมก็เปิดโหมดกันก่อนเลย นี่ทุกคนดู เปิดโหมดไปแล้วครับ ดูหน้าตาทุกคนดูหน้าตาของโหมดครับ ก็จะเป็นชุดเซียนนะทุกคน แล้วก็จะมี เอ่อ หมวกของลักษณะจะเป็นแบบว่าของกัปตันอเมริกาเลยนะทุกคนดูดิ แล้วก็จะมีโล่ด้วยนะครับ นี่โคตรเท่อะแล้วเป็นสีฟ้าด้วยนะทุกคน สีฟ้าสีน้ำเงิน โคตรสวยอะคือทุกคนรอชมกันมานานนะครับ ผมก็เพิ่งได้ ไอ ดี มาจริงๆนะ นี้แล้วก็กดกันนะครับ ทุกคนดูกดกันอ่ะฮะ ก็จะเป็นการยกโล่ขึ้นมานะทุกคนดูดิ เป็นการยกโล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โคตรเท่อะทุกคน แล้วก็เออตอนวิ่งนะครับ ตอนวิ่งทุกคนดู speed นะ ทุกคนดู speed ดิ speed นี่แบบว่าเร็วมากเลยนะครับ คือทุกคนไม่ต้องเปิดโหมดอะไรแบบว่าเพิ่มเติมเลยนะ เปิดอันนี้อันเดียวก็สามารถวิ่งได้สบายแบบชิลๆบื้อๆเลยนะ <laughs> โอเคฮะ ต่อมาก็เอ่อมีอะไรบ้างอ่าต่อมาก็กด Q บ้างนะครับ คลิกขวา Q เอ้ย คลิกขวา Q มี skill นะทุกคน เออเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat กันบ้างดีกว่านะครับ stat นะครับ จะบวกจักระอยู่ที่ สองพันหกร้อย นิน สองพันหกร้อย หมัด สามพัน แล้วก็เลือด สองพันห้าร้อย นะครับ โอเคฮะทุกคนเมื่อกี้นะครับ ผมก็ลืมกดตีธรรมดาให้ทุกคนดูนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับว่าตีธรรมดาของกัปตันอเมริกาเขาจะพิเศษขนาดไหนทุกคนรอดูนะ กดตีไปเลย นี่ทุกคนดูดิ มันจะต่อยเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นลมอ่ะทุกคนดู เนี่ยทุกคนดูครับ นี่เดี๋ยวตีชุดหนึ่งเลยนะ เออ damage นะครับ มันก็ถ้าทุกคน rank แบบ เอส สาม ขึ้นแล้วก็อัพ stat ตันๆครับ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณสักหมื่นสามได้นะทุกคน นี่ทุกคนดูดูดูตีธรรมดาครับ โอ้ตีธรรมดาโคตรโหดอะทุกคนดูดิ มันอารมณ์คล้ายๆแบบว่ากด skill ของเนตรสีขาว แล้วก็ skill ของเนตรจุติอะที่ว่ามันจะเป็นต่อยเป็นคลื่นลมอะฮะ ทุกคนดูดิ เนี่ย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 ใช่ใช่ใช่เฮ้ยโคตรเท่อะทุกคน เฮ้ยโคตรเฟี้ยว โอเคนะทุกคน เราก็มาดู skill ของเขากันเลยดีกว่าครับ กด Z ไปเลย ทุกคนดูครับปาโล่ไปตึ้ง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  <laughs> ทุกคนดูดิล้มเป็นโดมิโนเลยอ่ะเฮ้ยล้มเป็นโดมิโนเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูใหม่นะครับแต่แบบว่าเดี๋ยวผมใช้ skill Q ให้ทุกคนดูก่อนแล้วกันนะครับกด Q ไปเลยปุ๊บนี้ทุกคนดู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  skill Q นะครับมันจะเป็นการล็อกเป้านะแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องนะครับมันจะปาโล่ไปแล้วก็ชนตึ้ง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 ไปมาไปมา <laughs> มีเสียงเอฟเฟกต์ให้ด้วยทุกคนเป็นไงโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนดู skill Z กันใหม่นะครับแต่ว่าจะเอาระยะให้ไกลขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะกด Z ไปเลยฟึบปาโล่ไปแล้วทุกคนดูครับนี่มันก็จะเป็นบูมเมอแรงนะทุกคนโล่เราอะปาไปปุ๊บมันก็จะกลับมาปาไปแล้วก็จะกลับมานะฮะเดี๋ยว skill Q มันจะโดนกี่ตัวทุกคนดูนะครับกด Q ไป ปุ๊บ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 มันจะโดนประมาณสามตัวนะครับแล้วก็มันจะเล็งไปที่ตัวเดียวยาวๆเลยนะทุกคนนี่กด Z ดูใหม่ครับดูกด Z ไปปุ๊บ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  <laughs> ทุกคนดูมันล้มเป็นโดมิโนเลยเฮ้ยโคตรเท่อะอ่าฮะดูท่ากันครับทุกคนโอ้โหท่ากันก็เฟี้ยวท่าวิ่งตอนวิ่งนะครับตอนวิ่งมันก็แบบว่า speed เร็วมากเลยนะ อ่าลองท่าหลบกันบ้างนะครับกดหลบนี้กดหลบก็เป็นการ warp ธรรมดาทั่วไปเลยนะ อืมแล้วก็ในการ cooldown หรอ skill Q ในการ cooldown ในการ cooldown อยู่ที่สิบแปดวินะครับทุกคน skill Q แล้วก็ skill Z นะครับ นี่ skill Z ก็จะ cooldown อยู่ที่ประมาณสิบแปดวิเหมือนกันนะฮะเอ่ออืมลักษณะของ skill นะครับมันจะปาไปใช่ไหมแล้วก็ศัตรูจะล้มลงประมาณเสี้ยววิเดียวนะฮะทุกคน damage ก็จะอยู่ประมาณสัก หมื่นสองหมื่นสามนี่แหละครับมันก็ขึ้นอยู่กับอ่าเลเวลแล้วก็การอัพ stat ของทุกคนด้วยนะว่า stat ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ damage มันก็จะต่างกันออกไปด้วยนะนี่ทุกคนก็ดู skill กันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าโหมดเนี้ยมันหายากจริงๆนะทุกคนผมก็เลยอยากรีวิวให้ทุกคนดูแบบนานๆนะครับเออมันแบบว่าหนึ่งทับห้าร้อยอะทุกคนลองคิดดูดิกว่าจะได้มานะคือผมก็อยากให้ทุกคนดูนานๆนะครับว่ารายละเอียดของโหมดเนี้ยมันเป็นยังไงนะฮะนี่โคตรเท่อะ มันเท่จริงๆนะทุกคนมันก็มีทั้งไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนมันก็จะเป็นแบบว่า มาในรูปแบบของสายเลือดนะทุกคนมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ กันดั้ม ไอรอนแมนแล้วก็มาสค์ไรเดอร์นะฮะอ่ะฮะมันก็จะเป็นประมาณนั้นเลยแล้วนี่ก็จะเป็นกัปตันอเมริกานะทุกคนเออในเกมนะครับมันจะชื่อกัปตันโจไกหรือยังไงนี่แหละฮะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการให้น้อง เอฟ ซี ของผมนะครับบินดูนะแล้วผมก็จะลองกด skill สอยน้องๆเขาดูนะครับว่าเขาจะร่วงไหมเอ่ยกด Z ไปเลยนะครับกด Z ไปปึ๊บเฮ้ยทุกคนดูดิดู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 มันเด้ง ขนาดคนอยู่ข้างบนมันยังแบบว่าทุกคนมันจะติด stun นะครับมันจะแบบว่าเราจะหมุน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 อยู่กลางอากาศแต่ทุกคนเดี๋ยวสังเกตใหม่นะครับ กด Q ไป ปึ๊บ อืมกด Q ทุกคน skill Q ผมหายเดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะฮะทุกคนฮะเดี๋ยวดูกันอีกรอบนึงครับกด Z ไป ปึ๊บทุกคนดูดูดูขนาดคนอยู่ข้างบนยังแบบว่ายังล้มอ่ะทุกคนดูดิมันจะหมุนหมุนกลางอากาศนะครับมันจะแบบงงๆนะอืมเดี๋ยวลองกด Q บ้างครับกด Q ปึ๊บอืมกด Q มันเหมือนมันสอยไม่ได้อะทุกคนมันสอยได้ skill Z อย่างเดียวนะฮะคนที่บินอยู่บนกลางอากาศอ่ะอ่ะเดี๋ยวทุกคนดูแบบดูกันชัดๆไปเลยนะว่ามันสอยได้หรือไม่ได้นี่นะครับทุกคนดูถอยมาระยะไกลๆแล้วกด Z ไปฟิวเฮ้ยทุกคนดูดิหมุนติ้วเลยทุกคน <laughs> ลอยอยู่กลางอากาศยังหมุนนะครับกด Q เฮ้ยทุกคนกด Q โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วดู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 ทุกคนดูดิเฮ้ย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 ทำไม skill มันนานจังอะเฮ้ยโหดนะเนี่ยทุกคนเอาไว้แบบสอยคนแบบว่ามาบินป่วนเราเล่นได้นะครับแต่ skill อะ skill Q เราต้องแม่นนิดนึงนะทุกคนนี่เดี๋ยวดู skill Z นะครับ skill Z ไปเลยฟิวเป้ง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 ทุกคนดูดูดู <laughs> ล้มทั้งคนข้างบนและข้างล่างเลยนะ <laughs> โคตรตลกอ่ะมันแบบว่าหมุนติ้วติ้วกลางอากาศเลยนะนี่ทุกคนกด Q ไปนะครับกด Q กด Q เป้ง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 ดูมันชนทุกคนดิเฮ้ยเฮ้ยนานนะเนี่ยเฮ้ยนานนะทุกคนกด Z ไปฟิว <laughs> ทุกคนดูหัวห้อยต่องแต่งเลยนะ <laughs> หัวห้อยต่องแต่งเลย โอเคครับทุกคนคลิปรีวิวหมวกของกัปตันอเมริกาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าฮะเป็นยังไงทุกคนคิดว่ามันเท่แล้วก็ถูกใจทุกคนไหมครับนี่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ